จะไปต่างประเทศอะเมื่อไหร่อะ
พร้อมแล้วเนี่ย
ซื้อตัวอื่นได้หลายตัว
ขายกาชาล็อตนี้ปุ๊บไปเลย
ได้เอาได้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 
ขายกาชาล็อตนี้ปุ๊บไปเลย ไม่ของกูมันแพ้ผู้ผู้หญิงเสียงแบบร้องอ๋ออ๋ออ๋อแล้วมันก็จะเสร็จเลยมันเป็นเพราะอะไรวะ
Sound resumed. User was moved to your channel.
ฮัลโหลเพื่อน
ครับเพื่อนครับ
ไม่ไปงานงานมันเกิดเทนจีมันไม่ใช่มันเกิดงานบวชงานบวชน้องมันพวกน้องใน เอ็ม ดี ไปหมดเลยในเมืองอ่ะ
ก็ถ้าเหนื่อยก็มาพักพัทยา ห้องห้องพร้อมลั่นแล้วด้วย ห้องเสร็จหมดแล้วด้วย
ไม่ได้ไปหรอก
User joined your
พัทยาไม่ได้ไป
ไม่มีคนทักมาเลยไอเฮีย
อ๋อ
ไม่ได้ไปค่อยไปทีเดียวนู่นแหละ
สงกรานต์เหรอ่ะ
เออสงกรานต์แหละ
แล้วห้องพร้อมลั่นแล้วด้วย
ลั่นที่ไหนเฮีย
ห้องพัทยาพร้อมลั่นแล้วด้วยทำเสร็จแล้วด้วย
ลั่นอีกแล้ว
มีอะไรให้ครบอะโซฟาเตียงใครไม่ไหวอะนอนอะไรเต็มระบบได้เลยอะเพื่อน พร้อมลั่นทำไว้ให้เพื่อนเลยเนี่ย
โอ้โห ไม่แวะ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  กูก็นั่งคิดเพราะว่าเมื่อวานวันวันเมื่อวันวันนี้เห็นเด็กบอกว่าลุงชวนแบบมิลี่จะถามว่ามาไหมถ้าติดธุระก็ไม่เป็นไร กูก็กำลังคำนวณเนาะเพราะว่ากูจะไปตั้งแต่วันนี้ไงวันที่เจ็ดเนี่ยแต่ว่าถ้ากูอยู่เนี่ยวันเล่นวันนี้วันที่เจ็ดอ่ะกูก็เข้าวันที่แปดถูกไหมเพื่อนกูก็ต้องขับรถไป มันก็เลยมันก็เลยเหนื่อยไง ไปนั่ง
แล้วจะมีแล้วจะมีลั่นไหมไอ้กรุงเทพอะอยากให้ไปลั่นไหมล่ะกรุงเทพอะ
ตัดผมตัด ไม่มีครับเฮียไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
มึงจะมาลั่นเหรอ
พูดไปงั้นแหละไอ้สัตว์
เออพักทำงานดีกว่าเฮีย
ยานี่อยู่ไงแพนิคเดี๋ยวก็หมดละเดี๋ยวก็หมด
เรายา คิดตอนไหนก็ได้ไม่ใช่
ยาละ
คนดูสำคัญสุดสุดแล้ว ไอ้ตั้มมึงไม่ดีเหรอพี่มึงตั้งใจกลับมาทำงานเนี่ย
ลุงอยู่ไหนอะ
ดี
ฮะเออ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่แต่เมื่อกี้ที่มึงพูดอะว่าเอ้ยไม่ใช่แต่เมื่อกี้ที่พี่พูดอะว่าคนดูสำคัญสุดอะอันนี้ผมไม่เชื่อ
เฮีย
ไม่เป็นไรใช่ไหมลุง
ก็เรื่องของมึงอันนั้นในมุมมึง กูก็คุยกับคนดูแล้วว่าเออวันต่อไปนี้จะ stream วันละสามชั่วโมง
พูดมากี่ครั้งแล้วตั้งแต่ชีวิตการเป็นสตรีมเมอร์อะพูดมากี่กี่รอบแล้ว
เออ เพื่อนมึงมึงเอาจริงๆนะกูไม่ได้ว่าอะไรนะ จากสมัยก่อนคำพูดของของของมึงอ่ะมันก็ไม่ค่อยมามามีใครพิมพ์กันข้างนอกต่อนะเว้ย
ผู้ชาย
มึงรู้ไหมสมัยเนี้ยโอ้โหเต็มระบบเลยมึงโกหก จะ stream มึงลองไปไล่อ่านดูนะ จากเป็นคำพูดแบบไปพูดไปเรื่อยจนมันจำแล้วมันเก็บไปคิดแล้วมันมาคอมเมนต์อ่ะ จะไปต่างประเทศละคือมันมันขนาดนี้แล้วคือคือมึงหลอกแบบ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เอาเฮ้ย
หลอกแล้วหลอกอีกอ่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่
เขาเรียกว่าสับรอรอก่อนได้ไปแน่
เขาบอกสี่ห้า เอ็ม มันจริงขนาด
ไอ้ที่มึงลองสังเกตดูดิมันไม่ได้เม้นอย่างนี้ด้วยเว้ยตามสมัยก่อนก็พูดก็คือจบไปคำพูดมันก็คือจบไป
อะไรนะครับ
อะไร
สมัยนี้แม่งเม้นกันแบบโอ้
ใช่
ย
อันไหนอะเฮีย
เห็นได้ยินราคาตกใจเลยไอ้
ก็นิดนึง
แมววิ่
กันมันแบบเริ่มมีชื่อเสียงมากกว่าแต่ก่อนไงเพื่อน
ไม่ถึงหรอกเฮีย
เขาบอกว่า
มันไม่ได้เกี่ยวเนี่ย
มี
มันมันพูดกับครูคนละเรื่องนะเนี่ยมึงมึงไหวไหมเนี่ย
ห้า เอ็ม เออนี่ก็
เบอร์อยู่เนี่ย
เบอร์ไปเฮีย
นี่นอนสองชั่วโมง
คิดว่าสอง
จะไปต่างประเทศอะเมื่อไหร่อะ
ซื้อไปซื้อตัวอื่นได้หลายตัวเลย
พร้อมแล้วเนี่ย ขายกาชาล็อตนี้ปุ๊บไป
ก็เอาดิ
ใช่
เลย
ได้เอาได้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 
ขายกาชาล็อตนี้ปุ๊บไปเลย <laughs> มึงขำอะไร คนดู
จะไปไหนอยากไปเที่ยวไหนอะ
กูบอกกูบอกกูอยากไปญี่ปุ่นอยากอยากไปแบบ อยากไปดูนั้น
เหี้ย กาชาญี่ปุ่นวะ
กูคุยกับพี่ซียันเช้านะ เรื่องญี่ปุ่นอ่ะเออแกก็เล่าให้กูฟัง
ญี่ปุ่นอะนะ สนุกสนุก ไปจีนไหมล่ะ
ไปทำอะไรอ่ะ
เอ้ามัน ก็ดีไง
พี่จู
กูยังไม่เคยไปไง
สงสัยพี่ต้องฟ้านี่หลับยาวเลยนะพี่ เออ
ไปญี่ปุ่นแหละง่ายสุดแล้วพี่ซีบอก
แกก็ตื่น แกก็ตื่นแหละตอนนี้
แกหมดไปรอบนึงแกบอกหมดเยอะสองสามแสนอะ
ก็อยู่ที่เราด้วย
กู แกบอกว่าแกซื้อเน้นเน้นซื้อแล้วก็นอนอะไรของแกไม่รู้อะ
ไปญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปแอบแอบหนีเมียสองคนไปลอง
<laughs> ไม่กูบอกคนดูว่ามันมีไหมแบบว่าไปจ้างพวกแบบว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะแบบไปซื้อเขาอะแล้วก็มาแบบมาเปิดบ้านเองจ้างเขาแบบถ่ายหนังแล้วเราเก็บไว้ดูอะงงไหม
มี
เออ ถ่ายแล้วทำเอาแล้วมาเก็บไว้ดูอะ แต่เขาบอกว่าผิดกฎหมายดิ คนดูเคยเล่าให้ฟังเมื่อวานก่อนเนี่ย
เอ้าถ้ามึงเก็บไว้ดูเองมันจะผิดได้ไง
พี่คนดูบอกเขาไม่ให้ทำ
มันก็แล้วแต่คนเอาไอสัตว์ในประเทศไทยยังมีเลยที่พี่ที่ที่แบบรับแบบถ่ายคลิปได้อะ
แต่มันก็ผิดกฎหมายไหมล่ะ
ก็พีถ้ามึงเอาไป ทำอะไรโง่ๆอ่ะ
กูก็ใส่ไอ้โม่งก็ได้ไง
เออก็แล้วแต่มึงอ่ะ
ไม่มันผิดจริงๆเพื่อนมันผิดจริงๆไม่ได้แกล้งพูด
ก็มันก็มันก็ผิดไงแต่แต่ถ้ามึงทำกันรู้ก็สองคนอ่ะมันจะผิดไหมล่ะ เออเขาก็เต็มใจเราเขาก็ได้เงินเราก็ได้ความสุขไง
แป๊บนึงนะ เอออันนี้อันนี้จริงๆอันนี้กูอยากรู้ว่ามันมันเป็นเพราะอะไรทำไมผู้ชายมันถึงหลั่งเร็ว
เกี่ยวนะมันก็เป็นบางคนหรือเปล่า
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นอะไรของมึงอ่ะเป็นของมึงอ่ะสองนาทีกูให้ไม่เกินนี้เลย
ไม่ของกูมันแพ้ผู้ผู้หญิงเสียงแบบร้องอ๋ออ๋ออ๋อแล้วมันก็จะเสร็จเลยมันเป็นเพราะอะไรวะ อันนี้แบบพูดแบบไม่ลูกผู้ชายแบบไม่อายเลยอะ
อ่ะ มันมันมัน มึงมึงไม่ต้องพูดหรอกกูรู้ ก็ไอสเปนมึงก็เสร็จไวแค่ว่าแค่แค่นาทีเดียวอ่ะห้องเดียวกันอ่ะ
อ่ะมันเป็นเพราะอะไร
กูกูจะไปรู้ไหมล่ะมึงก็ลองศึกษาดูสิแต่มันมีวิธีไปไปศัลยกรรมให้มันเสร็จช้านะ
มีด้วยเหรอ
มี
โทษครับ กูก็ไม่รู้อ่ะมันได้ยินเสียงแบบผู้หญิงเหมือนแบบเหมือนเจ็บอะกูก็เสร็จไง
เขาเรียกว่ามึงมีอารมณ์ทางเพศแบบรุนแรงอะ
แต่
ใช่ไหมล่ะ
บ้า
เอาจริงๆ มันก็มันก็มีรสมันมีหลายรสนิยมนะกูบอกให้นะว่า เรื่องทางเนี้ยกูศึกษาจนจนกูคิดว่ากูเป็นห้าดาวแล้วนะ เพราะมันก็คือความสุขอะ แล้วกูลองมาทุกแบบแล้วนะ ไอ้คำว่าทุกแบบเนี่ยทุกแบบจริงๆนะแต่มันพูดไม่ได้เฉย
ไม่อยากรู้อยากรู้เฉยๆว่าทำไมมันถึงแบบเออแบบพอได้ยินเสียงแล้วมันหลั่งออกมาแบบเลยอะแล้วก็จะหมดอารมณ์ทันทีเลย แบบไม่ไม่ทำแล้วอะ
อ้าวก็มึงเสร็จแล้วไง
แบบ เขาเข้าใจว่าเสร็จแล้วแต่มันก็จะไม่มีอาการหิวต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอาการเบื่อไปเลย งงไหม
อะไรงงไหม
ก็คือแบบพอมันมันหลั่งไหลออกมาแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ภายในหนึ่งนาทีนั้นนะที่หรือสองนาทีอะพอมันหลั่งไหลออกมาแล้วอะผู้หญิงร้องอะไรอย่างเงี้ยมันหลั่งออกมาแล้ว มันก็แบบหมดอารมณ์เลยอะ
อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนอยู่แล้ว
แบบไม่อยากทำต่อ ไม่ไม่ทุกคนบางคนเขาก็อยากมีทำต่อ
เอาเอาได้มึงมึงมึงไปรักษาไอ้เรื่องไอ้เสร็จ
สาเหตุหลักๆที่เสร็จไวเพราะอ้วน
อ่ะ
ไวอ่ะ
กับมีอารมณ์ร่วมหรือหมกมุ่นมากเกินไปครับ
ก่อนไป ลองหาดูไป
สาเหตุหลักๆที่เสร็จไวเพราะ อ้วนกับมีอารมณ์ร่วม หมกอะไรอ่ะ ผมถามดี
พี่ต้าพี่ผมพูดตรงๆนะ พี่สมาธิสั้น
ๆอ่ะ
พอว่าแต่เสร็จไวนี่พอเลยนะ พี่ตาเอ้ย
เอ้า มันเป็นเพราะอะไรมันทำยังไงมันมันถึงจะนานนะครับคนดูมีมีใครรู้ไหมครับ ไม่เกี่ยวอ่ะ
เฮียเฮียโอ้ย เกือบแล้ว
ไหนอยู่ไหน ฮัลโหลเพื่อน
ครับครับ
เออถ้าเรากินไอ้ไอ้พวกไวอาก้าอะไรมันช่วยได้จริงไหม
มันมีอันนึงแต่กูว่าจะพูดอยู่เมื่อกี้เนี่ยแต่ว่ามันไม่ไม่ดี
อ่ะ พิมพ์ได้ไหมพิมพ์ได้ไหมพิมพ์มาให้หน่อยได้ไหมอยากลองซื้อมากินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูอยากรู้ มันใช้ได้จริงไหม
มันก็ใช้ได้จริง แล้วใช้ได้จริงแบบ มากๆด้วย
ก็ไอ้พวกยาที่มันเขียนว่าโด่ไม่รู้ล้มอ่ะ มันมีอยู่จริงไหม
มันมีอันนึงอ่ะมันมีอันนึงอ่ะที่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 กูรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดอ่ะ ก็คือคาคามาก้า
เออ
มันจะเป็นเจลอันนั้นอะดีสำหรับกูนะแต่บางบางคนอื่นเขาก็ไม่รู้อันนั้นอ่ะ
กินน้ำท่อมก่อนเย็ดเสร็จช้ามากๆครับ
ก็อยู่ได้ยาวๆอ่ะ น้ำสองอะไรอย่างเงี้ยได้ยาวๆอ่ะ
เหมือนมันชา
ยังไงนะเพื่อน
เออ
ขอขอมาอีกทีหนึ่ง
มันก็คือแบบ มัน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 คือน้ำสองได้ยาวๆอ่ะ
แล้วมันมีอารมณ์ปะ
มีดิ
มันปลุกอารมณ์ในตัวเราด้วยเหรอ
ใช่
ส่งให้ดูบ้างดิเท่าไหร่อ่ะ
ร้านไอ้นี่ได้อยู่นะ
จะได้พกไว้ไปเล่นไอ้เหี้ย คนดูบอกว่า
เน่เน่อันนี้จะดู
คามาก้า
แต่เรื่องผิดกฎหมายไหมผมไม่รู้นะเนี่ย แค่ลองมาแต่มันน่าจะผิดแหละ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับลาเนสในรายการ Nest Light Nest Tree Light ทางช่อง Nest Tree Light และเราก็ร้อยแปดแชร์นะครับ เอ่อมันควรอยู่ในรายการนี้หรือเปล่าวะอยู่ควรอยู่ในช่องนี้หรือเปล่า
คันแดงอีกแล้วเหรอเฮีย
<laughs> Anyway นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะ
มันไม่ใช่อ่ะคามาก้า
เฮียเฮียขวาขึ้นข้างหลังข้างหลัง
มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นอาหารเสริมเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยก็มันก็คือก็ก็ก็กินก่อนไง แล้วหลังจากนั้นสมมติถ้ามึงกินเสร็จปุ๊บแล้วมึงมีอะไรกันแล้วน้ำแล้วมึงเสร็จปุ๊บน้ำสองอะมึงพักแค่สามนาทีอะ แล้วไอ้น้ำสองอะมึงประมาณ สองชั่วโมงยังได้เลย
โอ้ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกทำเป็นหาพูด
จริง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 
มันจะมันจะมีสาวคนหนึ่งอ่ะกูจะเคยเล่าให้มึงฟังอ่ะกูจะมีสาวคนหนึ่งอ่ะตั้งแต่กูคบสมัยตอนกูเป็นอ่าประถมอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ประถมเรียนมัธยมอ่ะช่วงมอ่ะ แล้วทีเนี้ยกูแบบโอ้มองเขาสวยมากเลยนะน่ารักมากสวยมากๆแล้วกูอยากได้เขามากอ่ะแล้วทีเนี้ยพอกูแบบมีอะไรกันกับเขาอ่ะ กูจะพูดยังไงอ่ะ คือกูกูแบบเสร็จปุ๊บเบิ้ลต่อเสร็จปุ๊บเบิ้ลต่ออย่างเงี้ย สองสามน้ำแล้วก็แบบพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นมาก็เอาต่ออย่างเงี้ย
ก็มึงฟังนะก็อายุไง
เออตอนนั้นประมาณ
ก็อายุไงก็แก่แล้วไงตอนเนี้ย
เรียนเทคนิคปหนึ่ง
มากขึ้นมันก็อย่างเงี้ยแหละ
แก่อะไร เพิ่งยี่สิบห้ามันก็ไหวอยู่หรอกเฮีย
โยเพื่อนอย่าโกหกอายุหรอกมึงยี่สิบแปดแล้ว
เดี๋ยวอย่าพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนดูมันเข้าใจผิดเพื่อนเอาดีๆเอาผมยี่สิบหก
ก็สี่ศูนย์หน้าเท่ากันอ่ะอ่ะยี่สิบแปดไหมอะ
เอาแล้วมันแก่ตรงไหนอ่ะ
มันไม่ได้แก่ไงก็อายุยี่สิบแปดไง
อ่ะ
ก็ครึ่งชีวิตแล้วไง เดี๋ยวครึ่งชีวิตก็ตายแล้วเราสองคนอ่ะไม่เกินห้าสิบหกสิบหรอก
กลัวความตายไหมเฮีย มึงกลัวไหมเพื่อนวันนั้นจะมาถึงอะ
ก็กูเป็น panic กูยิ่งกลัวยิ่งกว่ามึงอีกตอนเนี้ย
แต่ก่อนมึงไม่เห็นกลัววะตอนที่รู้จักกันแรกๆมึงไม่กลัวอะไรเลยนะ แล้วมึงมันรู้ตัวเองได้ไงว่ามึงเป็น
ไปหาหมอกูไปตรวจมาหมดเลยกูไปสแกนสมองกูไปสแกนปอดกูไปสแกนหัวใจกูไปตรวจเลือดคือไม่มีโรคอะไรสักอย่างเลย เออกูก็เลย
โอ้กูก็ไปตรวจมากูก็กูยังปกติอยู่เลยตอนเนี้ยเหมือนกัน
panic เออ แต่
เราสอง
ก็เราก็เลยรู้ว่าเป็น panic ก็เลยรักษาแดกยาทุกคืนแต่ก็ดีขึ้นแล้ว
อะไรวะมึงมาแก่เร็วยังไงวะเพื่อนมึงแก่เร็วจังอะ จะพูดแต่เรื่องแก่ๆมันยังไม่แก่
ตัวชาครับตัวชา ตัวชาหายใจไว ชาทั้งตัวเลยชาครึ่งตัวบนอะ แต่เต้นเร็ว ก็ตกใจว่าเป็นอะไรก็เลยไปตรวจทุกอย่างเลยเป็นบ้ากลัวตาย
panic น่า น่ากลัวไหมครับ คนโหล
ต้องลองเป็นมึงไม่เข้าใจหรอกมันเป็นมันเป็น
กูเข้า กูเข้ากู
มันไม่เข้าใจจริงๆมันไม่เข้าใจจริง
ก็ เขากูเนี่ยกูก็รู้ว่าเออกูไม่เข้าใจกูก็เลยถามได้ไงถ้ากูเข้าใจกูก็รู้แล้วดิ
คือมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอกมัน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 ไม่ถึงขั้นตายหรอกแต่แค่มันมันหลอนมันใช้ชีวิตลำบาก
ใช้ชีวิตลำบาก
ผมเองก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนไงมันมัน เออมันใช้ชีวิตลำบากอ่ะมันไปไหนลำบาก
แบบว่ามันจะเป็นยังไงว่าความรู้สึกอะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงเหรอครับคุณดู
มันอธิบายไม่ได้หรอกมึงต้องลองเป็นดูมันมันแย่
มันจะหลอนคิดไปทั่วเลยคิดไปเองโดยที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่คิดล่วงหน้าไว้แล้ว
ก็เหมือนที่กูไปตรวจไง กูไปไล่ตรวจทั้งชีวิตอะทั้งทั้งทั้งทุกอย่างอะ จนไม่จนจนไม่เป็นอะไรก็สบายใจขึ้นแต่ก็ยังไม่ยังไม่หายก็เลยไปรักษา
อืม เขาให้ยามากินไหมเพื่อน
กินทุกคืนตอนเนี้ย กินมาสองอาทิตย์แล้วเพิ่งรักษาเอง
โอ้พี่ส่งผมพาหน่อยครับพี่
มันไม่ได้แค่พวกยำคลิปร้านคำพวกผมไปไอเนี่ยมันหลายปัจจัยเว้ย มันเป็นกับมันเกี่ยวกับการที่เราใช้ชีวิตมาเนี่ยแหละมันมัน มันเพิ่งมาออกเฉยๆตัวผมเองอะนะคือมันไม่ได้แค่แบบยำคลิปยำทำมันมันหลายปัจจัย
น่ากลัวว่ะเฮียแล้วมันใช้ชีวิตลำบากก็คือห้ามออกบ้านเลยถูกไหมเพื่อน panic อะ
ไม่มันก็แล้วแต่คน
เขาบอกอาการ panic มันไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนเนี่ย
แต่มันก็อยู่ในเครือมันก็มันก็เป็นอ่ะมันก็มีหนึ่งหนึ่งในนั้นกูคิดว่ามันก็เป็นเหมือนกันทุกคน หนึ่งในมันมีทั้งหมดสิบสี่หรือสิบเท่าไหร่เนี่ยแหละ
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นพอเรารู้จักมันอ่ะพอเราทำความเข้าใจกับมันอ่ะคือมันไม่ใช่โรคถึงขั้นตาย
แต่ก็เป็นขั้นน่ากลัว
มันก็ไม่ตายอ่ะมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกถ้ามึงรู้จักกับมันแล้วอ่ะ
พี่คิงเป็นแพนิคส่วนพี่ต๊ะเป็นออทิสติก
เหมือนกูตอนนี้กูก็รู้จักกับมันพอแล้ว
โทษครับ
มันมันมากูก็ไม่กลัวมันแล้ว ถ้ามันขึ้นกูก็ไม่กลัวมันกูก็แค่
พี่เตาเดี๋ยวครับ
เลยครับ
ตั้งสติ
โอ้ครับเฮียชุดไม่เอาทรงเลยอ่ะ
ก็จบ
โทษโทษโทษ
อะไรครับ
เจอกันน้อง
พี่ตั้มหรือเปล่า
ความกลัวความตกใจจะเป็นเรื่องหลัก
ธนา